สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/7 นะคะ กับครูแอ๋มธนพรจันดวง วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ 14.5 หน้า 147 ถึง 149 นะคะ ในแบบฝึกหัดเล่มสีขาวของเรานะคะ ค่ะ เราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดออกกันเลยนะคะ ในหน้า 147 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 14.5 เรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบตอนที่ 1 นะคะ เรามาลองดูกันเลยนะคะว่าโจทย์ปัญหาการบวกการลบเนี่ยเขาต้องการให้เราทำยังไงนะคะ เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆทำเลยนะคะ ในข้อ 1 ค่ะ ข้อ 1 เขาบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และเติมคำตอบนะคะ จากโจทย์ปัญหาที่เขาให้มาเราจะต้องสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ วิภาเพาะพันธุ์ไม้ไว้ 36 ต้น แจกให้เพื่อน 8 ต้น วิภาเหลือพันไม้กี่ต้น คำว่าเหลือนะคะ เด็กๆจะต้องสังเกต keyword ของประโยคด้วยนะคะคำว่าเหลือ แปลว่าอะไรคะ แปลว่า จะต้องนำออกไป หรือหักล้างออกไปนั่นเอง แสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นวิธีลบแล้วนะคะ อันนี้เราเขียนไว้เบื้องต้นก่อนนะคะ คราวนี้สิ่งที่โจทย์ถามเราก็คือเหลือพันไม้กี่ต้นใช่ไหมคะ ต้องการให้เราหาคำตอบตรงนี้ว่าเหลือกี่ต้น ส่วนโจทย์บอกเรามาก็คือ วิภาเพาะพันไม้ 36 ต้น แจกให้เพื่อนไป 8 ต้น เวลาเรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ถ้าเราไม่มั่นใจคุณครูเคยบอกเด็กๆว่าเราจะต้องเว้นช่องว่างของเครื่องหมายไว้ ว่ามันคืออะไร เราจะเขียนแบบนี้ก่อนนะคะ เราก็จะเขียนตัวเลขที่เขาให้มาก่อนก็คือ 36 กับอะไรคะ กับ 8 เท่ากับอะไรคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือเท่ากับเท่าไหร่ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ว่าโจทย์จะถามอะไร เราก็จะต้องเขียนแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้หาคำตอบได้นะคะ คราวนี้เวลาเราจะหาคำตอบจริงๆ เราก็จะมาดูว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราคิดใช่ไหม เพราะคุณบอกว่าเหลือหมายถึงลบ เราก็จะใส่เครื่องหมายอะไรลงไปคะ เครื่องหมายลบแบบนี้นะคะ ใส่เครื่องหมายลบลงไป แล้วเราก็จะเป็นยังไงคะ เราก็จะมาหาคำตอบของโจทย์ที่เขาต้องการให้เราหาว่ามันเหลือเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เราจะไปทำที่ไหนคะลูก เราจะไปทำในกระดาษเศษของเรานะคะ ตั้งลบเลย 36 ลบ 8 6 ลบ 8 ได้ไหม 6 ลบ 8 ไม่ได้ เราก็จะไปกระจายที่ 3 มา 3 ก็จะเหลืออยู่ 2 แบ่งให้เขามา 10 บวกกับตัวเขาเอง อีก 6 กลายเป็น 16 16 ลบ 8 เหลือเท่าไหร่คะลูก 16 ลบ 8 เหลือ 8 2 ไม่มีตัวลบชักลงมา แสดงว่าคำตอบของข้อนี้คือ 28 แต่เวลาที่เราจะมาเขียนเราจะเขียนตอบ 28 เลยไหม ไม่นะคะ เราจะเขียนตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะเขียนว่า 36 ลบ 8 เท่ากับ 28 แบบนี้ก่อนนะคะ ส่วนอันนี้จะอยู่ในกระดาษเศษของเรานะคะ เราก็จะไม่นำมาเขียนเพราะครูบอกแล้วว่าอันนี้คุณครูแสดงให้หนูเห็นเฉยๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะไม่นำมาเขียนในแบบฝึกหัดของเรานะคะ และเวลาเราตอบ ถ้าอยู่ในสมุด เราก็จะต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ต้องการถามลงไปด้วย เวลาเราเขียนตอบตอบแล้วเราจะต้องเขียนว่าวิภาเหลือพันไม้กี่ต้น แต่ในแบบฝึกหัดเขาเขียนมาให้เราแล้ว และเราจะต้องตอบเป็นตัวเลขอะไรคะลูก จะต้องตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ เราก็จะตอบตรงนี้ว่า 28 แบบนี้เลยนะคะ 28 ต้น เราจะต้องเขียนอะไรคะคำลักษณะนามของสิ่งที่เขาถามมาด้วยนะคะ ไม่ใช่วิภาเหลือพันไม้ 28 แต่ไม่รู้ 28 อะไร เราก็ต้องเขียน 28 ต้นด้วยนะคะ คราวนี้เราจะไปต่อกันในข้อถัดไปนะคะ ในข้อถัดไป ก็คือเก่งมีมะนาวผลเล็ก 55 ผล และผลใหญ่ 45 ผล เก่งมีมะนาวทั้งหมดกี่ผล คุณครูบอกแล้วว่าเราจะต้องสังเกตนะคะ วิธีการว่ามันเป็นบวกหรือลบจากสิ่งที่เขาถามนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาบอกเรามา โจทย์ถามว่าเก่งมีมะนาวทั้งหมดกี่ผล คำว่าทั้งหมดเนี่ยค่ะ คำว่าทั้งหมดนะคะลูก จะบอกถึงวิธีการอะไรคะ วิธีบวก ก็คือนำมารวมกันนั่นเอง ถ้าเขาบอกว่ารวมกันทั้งหมดอย่างเงี้ย แปลว่าเป็นวิธีบวก เพราะฉะนั้นเวลาเราเอามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เราจะได้เครื่องหมายแล้วนะคะ เก่งมีมะนาวผลเล็ก 55 ผล เราเขียนอะไรไว้ก่อน 55 และสิ่งที่เราสังเกตก็คือทั้งหมดก็คือเป็นวิธีบวก บวกกับอะไรคะ บวกกับ 45 ผลก็คือผลใหญ่ เท่ากับเท่าไหร่ จะต้องใส่เป็นอะไรก่อนคะลูก ใส่เป็นช่องสี่เหลี่ยมของเราไว้ อันนี้เรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราจะต้องทำแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ไปยังไงคะ มาหาในไหน หาในนี้เลยก็ได้ ถ้าเด็กๆสามารถคิดได้เองเลย อย่างเช่น เอาอะไรคะ 50 เอา 5 กับ 5 บวกกัน ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ เราเขียนไว้ก่อนนะคะ ได้ 10 ทดอะไร ทด 1 สมมติเราไม่ไปตั้งบวกอย่างนั้นนะคะ 5 บวก 4 ได้ 9 กับตัวทดอีก 1 เป็น 10 คำตอบของเรากลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็น 100 แล้ว กลายเป็น 100 แล้วนะคะ คราวนี้เวลาเรามาเขียน เราเขียนยังไง เราก็จะได้ว่า 55 บวก 45 เท่ากับ 100 แบบนี้นะคะ เท่ากับ 100 อันนี้มันอยู่ในกระดาษใช่ไหม เราก็เอาออก แล้วเวลาเราเขียนจริงๆ เรามาโยงไหมคะลูก ไม่นะคะ เราก็เอาออกเช่นกันนะคะ คราวนี้เวลาเรามาตอบ เก่งมีมะนาวทั้งหมดกี่ผลคะ 100 ผล เขียนด้วยเลขไทยแล้วนะคะ 100 ผลแบบนี้นะคะ เด็กๆเห็นวิธีการที่คุณครูพาทำแล้วคราวนี้เราไปต่อกันในหน้าถัดไปคือหน้า148เลยนะคะ ไปในหน้า148นะคะเขามีมาให้แล้วมีตัวอย่างมาให้ก็คือ วง ล้อมรอบสิ่งที่โจทย์ถามและขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกและเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เรามาดูกันเลยว่าเราจะวงรอบแล้วก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ยังไงนะคะดูตัวอย่างของเขาให้เรามาก่อนนะคะ V เลี้ยงไก่21ตัวเลี้ยงเป็ด15ตัว V เลี้ยงไก่และเลี้ยงเป็ดทั้งหมดกี่ตัว สิ่งที่โจทย์บอกให้ทำยังไงนะ ให้ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์ถามให้ทำยังไงนะคะ วงรอบนะคะอ้าวเรามาเริ่มกันเลยนะคะในข้อนี้นะคะ สุธี มีดินสอ23แท่ง แบ่งเพื่อนไป6แท่งสุธีเหลือดินสอกี่แท่งเรามาเทียบเคียงกับ สิ่งที่เขาให้เป็นตัวอย่างเรามาในกรอบสีชมพูเลยนะคะสิ่งที่เขาโจทย์บอกเรามาคืออะไรลูก ก็คือสุธีมีดินสอและแบ่งให้เพื่อนไปใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ บอกเรามา แต่สิ่งที่โจทย์ถามเรามาก็คืออะไรคะสุธีเหลือดินสอกี่แท่งเราทำยังไงเอ่ยเราก็วงเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เหลือกี่แท่งนะคะ คราวนี้เวลาเรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ก็คือสิ่งที่อะไรคะสิ่งที่โจทย์บอกก็คืออะไรคะ23 23แบ่งให้ก็คือเป็นยังไงคุณครูบอกแล้วว่าแบ่งให้คำว่าแบ่งให้และคำว่าเหลือเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าคือการลบอย่างนี้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เป็นยังไงคะ เราก็ เอาเขามาลบเลยนะคะ ก็ลบออก เท่ากับ เท่าไหร่ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วเราก็มาหาคำตอบเลยค่ะลูกมาหาคำตอบก็คือ23ลบ6เท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะเขียนตรงนี้ก่อนนะคะ23ลบ6เท่ากับ เด็กๆลบสิคะลบได้ไหม3ลบ6ไม่ได้ไปยืม2มา3กลายเป็น13ถ้าสมมติคุณครูไม่เขียนให้ดูเด็กๆจะเขียนจะทำได้ไหมคะ เราลองแบบคุณครูไม่เขียนนะคะ13ลบ6เหลือเท่าไหร่คะลูก13ลบ6เหลือ7เขียนตรงนี้ก่อนนะคะส่วน2เขายืมไปแล้ว1เหลืออยู่1ก็กลายเป็น17คำตอบก็คือสุธีเหลือดินสอ17แท่ง นี่คือเราคิดในใจเลยนะคะ คราวนี้เราก็จะมาเขียนเป็นอะไรคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็คือเขียนเป็นเลขไทยนั่นเองเราก็เขียนอะไรลงไปคะ10 7 แบบนี้เลยนะคะ ในข้อถัดไป คุณครูจะให้เด็กๆได้ลองทำเองนะคะก็คือเด็กๆจะต้องเอามาเขียนอะไรคะเอามาเขียนว่าสิ่งไหนที่โจทย์บอกมาขีดเส้นใต้ ใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะลูกอย่าใช้มือขีดเดี๋ยวมันไม่ตรงนะคะแล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามเราก็จะวงล้อมรอบข้อความนั้นแล้วนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วหาคำตอบนะคะคุณครูจะให้เด็กๆได้ทำเองนะคะในข้อที่บอกว่านิดเลี้ยงปลาไว้25ตัวซื้อมาเพิ่มอีก15ตัวนิดเลี้ยงปลาทั้งหมดกี่ตัวประโยคสัญลักษณ์ว่ายังไงหาคำตอบได้เท่าไหร่นะคะและข้อถัดมาก็คือปอมีลูกปัด2สีรวม คำว่ารวมนะอย่าลืม keyword ของประโยคด้วยนะคะรวม90เม็ดมีสีดำอยู่เท่าไหร่คะ45เม็ดเป็นสีขาวกี่เม็ด เป็นสีขาวกี่เม็ดมีลูกปัด2สี เป็นลูกปัด2สีแล้วเป็นยังไงคะรวมแล้วได้40รวมแล้วได้90เม็ดสีดำ45เขาต้องการทราบสีขาวเวลาทำตรงนี้คุณครูกลัวเด็กๆงงคุณครูจะบอกเลยว่าข้อนี้ก็คือเป็นยังไงคะ ใช้อะไรคะใช้90ลบ45ออกเราจะทราบว่าสีขาวเหลือกี่เม็ดนะคะประโยคสัญลักษณ์ก็คือแสดงเป็นวิธีลบนะคะข้อนี้นะ คุณครูจะไปต่อกันในหน้า150เลยนะคะ150 149ขออภัยค่ะ148แล้วเป็น149นะคะลูกข้อ3เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วเติมคำตอบ มาดูกันเลยนะคะนิสามีไก่อยู่22ตัวซื้อมาเพิ่มอีก7ตัวคำว่าเพิ่มมาตรงนี้นี่แหละที่บอกเราว่าเขาเป็นวิธี บวก เป็นวิธีบวก นิสามีไก่ทั้งหมดกี่ตัวเห็นไหมคะตรงนี้ก็บอกเราว่าเป็นวิธีบวก นะคะเป็นวิธีบวกคราวนี้เวลาเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์เราจะเขียนยังไงคะ เขียนได้ไหมลูกครูบอกแล้วว่าเราจะใช้อะไรคะจะใช้ตัวเลขที่เขาบอกมาก็คือ22มาเขียนก่อน มาเขียน22ก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วคราวนี้ก็มาเพิ่มอีก7ตัวจะเป็นเท่าไหร่คะ จะเป็น เครื่องหมายอะไร ช่องสี่เหลี่ยมอันนี้เรียกว่าประโยคสัญลักษณ์แล้วเด็กๆก็หาอะไรคะหาคำตอบมาว่า22บวก7เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็มาเขียนเป็นคำตอบ จำได้ไหมคะเราทำกันมาหลายครั้งแล้วเนาะเด็กๆน่าจะทำได้แล้วล่ะคราวนี้เรามาดูในข้อถัดไปอันนี้คือส่วนที่คุณครูจะให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดเองเลยนะคะก็คือกุ้งออมเงินเดือนละ45 บาทถ้าออม2เดือน 2 เดือนกุ้งจะ ออมเงินได้กี่บาทเราก็จะทำยังไงคะ2เดือนเราก็จะต้องนำ45มาบวกกัน2ครั้งนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเรามีเงินกี่บาท ส่วนข้อถัดไปนะคะ แม่ค้ามีแตงโม 43 ผล ขายไป 34 ผล แม่ค้าเหลือแตงโมเท่าไหร่คำว่าเหลือบอกแล้วว่านี่คือวิธีลบนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เอาอะไรตั้ง เอา 43 ตั้ง ลบด้วย 34 ก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ตามนี้มา แล้วก็หา ผลลบมานะคะ ว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ ข้อต่อไป ลุง มีไข่ 60 ฟอง จัดใส่ถุง ถุงละ 12 ฟอง มีไข่ที่ยังไม่ได้ใส่ถุงไป กี่ฟอง เราก็ทำยังไงคะ มีอยู่ 60 เอาใส่ถุงไปก็แปลว่าเอาออกไปใช่ไหมคะ แล้วเขาถามว่าเหลือไข่กี่ฟอง ก็คือยังไม่ได้ใส่ก็คือคำว่าเหลือนะคะ ตรงนี้ก็คือบอกแล้วว่าเป็นวิธีลบ เพราะฉะนั้นก็เอา 60 ลบ 12 นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบมา คุณครูหวังว่าเด็กๆของคุณจะทำข้อสอบไม่ใช่ทำแบบทดสอบ ได้ นะคะ เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดที่เราจะต้องฝึกเอง เป็นแบบทดสอบเอง ซึ่งคุณครูไม่ พาทำเพราะแสดงวิธีทำหรือตัวอย่างให้แล้วนะคะ คิดว่าง่ายๆมากเลยนะคะ แล้วก็หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้คุณครูง่ายสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูสังเกตว่าห้องเราเก่งคณิตศาสตร์มากเลยนะคะ แล้วเราจะกลับมา ตรวจกันในวันไหนคะ วันที่ 14 เด็กๆจะต้องนำแบบ ฝึกหัดกลับมาส่งคุณครูแล้วคุณครูก็จะตรวจให้ เด็กจะได้รู้ว่าของเราถูกหรือผิดอย่างไร ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถสอบถามคุณครูมาได้เลยนะคะ จะได้อธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณครูให้หนูทำงานในหน้า 147 ถึงหน้า 149 ลงมือทำได้เลยค่ะ ที่รักของคุณครูค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าคาบบ่ายนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันศุกร์เราเรียนคณิตศาสตร์ 2 คาบ 2 ชั่วโมงกันนะคะ สำหรับภาคเช้าฝากไว้เท่านี้ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าตอนบ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ